เด็ดบักพริกนะคะ ไปใส่ก้อย ก้อยมะนาว บักพริกที่สวนเขาเองนะคะ สดๆ ผักกระโดนกับยุหัวนะคะยุหัวบ้าน มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยมะนาวเด้อค่ะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ หอมเปรย์พริกขี้หนู ใบมะกรูด สะระแหน่หัวหอมมะนาว ข้าวคั่วพริกป่น ชูรสนะคะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปซอยซีนกันแล้วนะคะ
เนื้อเด้อค่ะเนื้อ
ตอนนี้เราก็ใส่เนื้อลงไปแล้วนะคะ
ป่น
ใส่พริกป่นลงไป
ชอบเผ็ดน้อยก็เอาน้อยชอบเผ็ดมากก็มาก ข้าวคั่ว ไม่ต้องเน้นข้าวคั่วก็ได้ แล้วก็ หอมแดงพริกสด ใบมะกรูดผักชีฝรั่ง ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ มะนาว ก้อยมะนาวค่ะ น้ำปลาสักหน่อย ก้อยบักนาวเด้อค่ะเด้อ น้ำลายแตกเบิดแล้วล่ะแขวก็ยังบ่มี สมแขว มีไงซีมกันเด้อ
แซ่บบ่
อร่อยมากเลย
เขาพูดได้ประมาณ
ขาดนัวนิดหน่อย ใส่ให้หมดแล้วค่อยเอาโรยพวกนี้ แซ่บหลายค่ะ ผู้ใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บแซ่บ บ่ต้องไปกินไส้เลียดไส้ยางยาก บ่ต้องใส่เลียดเด้อค่ะแซ่บหลาย สมขั้นมือเลยเนี่ย ข้าวเหนียวใส่น้อมาคุย ว้ายอร่อย พอแล้วค่ะ นี่อย่างสิแซ่บปานนี้ เฮ็ดเองแซ่บเองค่ะ นี่ แนวจะมักเด้อค่ะแนวแล้วค่ะคุยเลยค่ะ อย่าง